วันนี้ก็จะมาตำน้ำพริกเห็ดหล่ม หรือว่าเห็ดหอม ก็ว่าเห็ดตะไคร้ในภาษากลางนะครับ เฮาไปดูวิธีก๋านทำกั๋นเลยนะครับ วัตถุดิบของเฮาก็จะมีหน่อต้มนะครับ แล้วก็เห็ดหอม เห็ดหล่ม หรือว่าเห็ดตะไคร้นะครับ แล้วก็จะมีผักต่างๆ ตี้เฮาจะเอากิ๋นกับนะครับ ใผมักอย่างใดก็เอามากิ๋นกับก็ได้เน่อสูเน่อ แล้วก็จะมีกระเทียม หอมแดง พริกนะครับ เฮาก็จะเอาฟอยล์นะครับ มาห่อกับเห็ดก่อน ใผมีต๋องก็เอาต๋องห่อก็ได้เน่อสูเน่อ มันจะได้หอมๆ นะครับ เสร็จแล้วเฮาก็จะห่อหื้อมันมิดชิดอย่างอี้นะครับ แล้วก็จะเอาไปย่างบนเต๋าไฟฟ้า ขี้คร้านดังไฟนะครับ ใจ๊เต๋าไฟฟ้าดีกว่า ย่างไปเรื่อยๆ นะครับ พอเห็ดสุกเฮาก็จะเอาพริก หอมแดง กระเทียมนะครับ มาจี่หื้อมันสุก พอสุกแล้วนะครับ เฮาก็จะมาต๋ำน้ำพริกกั๋น ก็ใส่กระเทียม หอมแดง พริกตี้เฮาย่างไว้นะครับ แล้วก็ต๋ำหื้อมันละเอียดละเอียด พอละเอียดปุ๊บนะครับ เฮาก็จะใส่เกลือ แล้วก็ใส่ชูรสนิดหน่อยนะครับ แล้วก็เอาเห็ดใส่ลงไป แล้วก็ต๋ำนะครับ ต๋ำ ต๋ำหื้อมันเข้าๆ กั๋น บ่ต้องต๋ำละเอียดปะล้ำปะเหลือเน่อสูเน่อ ต๋ำมอกปอหื้อปอดีปอนะครับ อั้นมันจะบ่ลำ ต๋ำเสร็จแล้วเฮาก็จะมาตักใส่จานนะครับ พร้อมทาน ก็จะมีผักต่างๆ ตี้เฮาชอบนะครับ ใผมักอย่างใดก็เอามากับก็ได้นะสูเน่อ กับข้าวบ้านๆ ใผชอบทานแบบนี้ก็ไปทำต๋ามคลิปได้เลยนะครับ น้ำพริกเห็ดหล่ม หรือว่าน้ำพริกเห็ดตะไคร้นะครับ อย่างเหมาะ